ค่ะก็สวัสดียามบ่ายทุกท่าน
ค่ะก็สวัสดียามบ่ายทุกท่านค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวเราจะฝึก
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวเราจะฝึก
นะคะ ก็เมื่อสักครู่เป็นเพลงที่เป็นเพลงธรรมที่ไพเราะมากๆเลยเนาะ มีความงดงามด้วยแล้วก็มีความเบิกบานเบิกบานใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราก็จะเบิกบานต่อเนื่องเนาะ ค่ะเดี๋ยวท่านใดที่ ยืนได้ก็ชวนลุกขึ้นยืนนะคะ ท่านใดที่สะดวกนั่งก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ได้ ลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะสำหรับสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะสำคัญที่สุดถ้าไม่มีลมหายใจ ก็ไม่มีชีวิตเนาะ แต่ว่าก็ยังต้องตระหนักว่าถ้ามีลมหายใจแต่ถ้าจิตไม่ต้องการที่จะอยู่ลมหายใจสามารถหยุดได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายจิตใจของเรา ร่างกายของเราลมหายใจของเราอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์พร้อมแต่ถ้าจิตใจเราดีแล้วก็ใส่เหตุใหม่ ร่างกายลมหายใจของเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ชีวิตเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตราบใดที่ยังมีลมหายใจแล้วก็มีจิตที่เป็นกุศลนะก็สามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ค่ะ พบไหมคะ ซ้อมก่อนนะคะก็จะเป็นให้เราได้เคลื่อนไหวหลัง อาหารมื้อเที่ยงเนาะก็จะเป็นเพลงของคุณแม่ชีสันสนีของเสถียรธรรมสถานนะคะดังดอกไม้บานเนาะเป็นเพลงที่ไพเราะแล้วก็ งดงาม ด้วยอีกเพลงหนึ่งระหว่างรอน้องเขาหาไฟแล้วก็มาทำท่า ไปก่อนนะคะระวังเพื่อนข้างๆด้วยนะคะลมหายใจเข้า สดชื่นสดชื่นค่ะ ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานถ้ามีพื้นที่ข้างๆเยอะก็บานเยอะหน่อยนะคะ ค่ะภูผาใหญ่กว้าง ค่อยๆเคลื่อนลงมา ดังสายน้ำฉ่ำเย็น แล้วก็ดังนภากาศ อันบางเบา ค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะค่ะ เดี๋ยวเราทำประกอบ แล้วก็ท่าของเราอาจจะไม่เหมือนในภาพซะทีเดียวเนาะของเราถือว่าเป็นการดูแลร่างกายไปด้วยนะคะ ลมหายใจเข้า ออก ดังดอกไม้บาน ภูผา ใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ร้องไปด้วยกันได้ค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้ บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บิดขวา ดังดอกไม้บาน ภูผากลับมาตรงกลาง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บิดซ้าย ภูผาตรงกลาง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เอ็นขวา ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา นั่งพักสบายบนเก้าอี้หรือว่าบนเสื่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราฝึกลมหายใจกันนะ ที่สำคัญให้มีความเบิกบานเนาะกับลมหายใจที่ยังอยู่กับเราทำให้เรายังคงมีปัจจุบัน ของชีวิตเรานะคะ แล้วก็ผ่อนคลายให้มากกับสิ่งที่ไม่คุ้นเนาะ ค่ะ ก็ ท่านที่นั่งเก้าอี้สามารถพิงพนักให้สบายได้เลย ค่ะผ่อนคลายในท่าเนาะ เราเอาฝ่ามือด้านซ้ายวางที่หน้าท้องฝ่ามือขวาวางที่ทรวงอกนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็อาจจะปิดเปลือกตาลงเบาๆเนาะ ผ่อนคลายวางคิ้วหน้าผาก ทั่วใบหน้าศีรษะ ลำคอ สะบักบ่าไหล่แขนสุดปลายนิ้วแม้นอยู่ในท่าก็ผ่อนคลาย ด้านหน้าด้านหลังลำตัว สะโพกก้นหน้าท้อง ผ่อนคลาย ต้นขา ไล่เรื่อยสุด ปลายนิ้วเท้า รับรู้ลมหายใจของเรา ตื้นหรือว่าลึก สม่ำเสมอแค่ไหน การหายใจของเรามีการเคลื่อน ช่องท้องหรือว่าช่องอก เราหายใจมาตลอดชีวิตแต่เราก็อาจจะไม่เคยได้มีเวลาที่จะ อยู่กับเขารับรู้เขา อย่างที่เขาเป็นจริงๆ ดีมากเลยค่ะ จากนั้นค่อยๆคลาย ฝ่ามือพักผ่อนคลาย เรารับรู้ธรรมชาติของลมหายใจของเราแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกลมหายใจด้วยท้องนะคะฝ่ามือทั้งสองข้างวางที่หน้าท้อง จะลืมตาหรือว่าจะหลับตาก็ได้เนาะถ้าการปิดเปลือกตาเบาๆทำให้เรารับรู้อยู่กับตัวเราได้ชัดเจนก็สามารถหลับตาได้นะคะ ลมหายใจเป็นธรรมชาติ รับรู้การเคลื่อนบริเวณท้อง ค่ะจากนั้นนะคะยังคงผ่อนคลายอยู่กับลมหายใจ เราจะใส่ใจ ลมหายใจออก หน้าท้องของเราจะค่อยๆลดลง และเมื่ออยากหายใจเข้าก็ผ่อนคลายหายใจเข้าเป็นปกติ ใส่ใจกับลมหายใจออกท้องแฟบลง หายใจเข้าเป็นธรรมชาติ ทำอีกสามรอบลมหายใจตามจังหวะของเราด้วยความผ่อนคลาย ค่ะ จากนั้นก็ผ่อนคลายฝ่ามือนะคะ รับ รับรู้ความรู้สึกที่เกิด ความรู้สึกกับร่างกายมีความผ่อนคลายไหม แล้วก็ ความรู้สึกในใจเป็นยังไงบ้าง ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราหายใจออกจนสุดแล้ว ก็จะมีช่วงหยุดเป็นธรรมชาติเนาะ ก่อนที่จะมีลมหายใจเข้า เพราะถ้าเราหายใจ ออกตลอดก็จะไม่มีช่วงเข้าใช่ไหมคะ ดังนั้นจะมีช่วงหยุดระหว่างลมหายใจออกก่อนที่เราจะหายใจเข้าเป็นธรรมชาติ แล้วจริงๆหายใจเข้าสุดแล้ว ก็จะมีช่วงที่หยุดเพื่อจะเปลี่ยนถ่ายเป็นลมหายใจออกเนาะ อ่า ก็ให้เราลองสังเกตตอนช่วงหยุดด้วยนะคะ ในรอบนี้คือหายใจเข้าเป็นธรรมชาติ หายใจออกท้องแฟบลง แล้วก็เมื่อสุด ดูช่วงหยุดนิดนึงว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไง แล้วอยากหายใจเข้าก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ทำด้วยความผ่อนคลายนะคะ ปรับจังหวะให้เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดเนาะ ค่ะ ถ้าพร้อมผ่อนคลายนะคะ จะนำฝ่ามือวางที่หน้าท้องหรือว่าไม่วางก็ได้ ถ้าเรารับรู้ได้ชัด ค่ะ เลือกในแบบที่เราถนัดเนาะ จะวางหรือไม่วางก็ได้ ผ่อนคลายค่ะ ถ้าพร้อมนะคะ ในรอบแรกหายใจเข้าก่อน หายใจออกท้องค่อยๆแฟบลงนุ่มนวล สังเกตช่วงหยุด และหากว่าเราอยากหายใจเข้าก็ปล่อยให้เกิดเป็นธรรมชาติ ทำอีกสามรอบตามจังหวะของเราเนาะ ยังคงอยู่กับลมหายใจของเรา ชวนทำต่ออีกสามรอบให้รู้สึกลงตัวมากขึ้น รับรู้ลมหายใจความรู้สึก ในใจเราเป็นไปในเชิงบวกเป็นกุศลไหม ค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายฝ่ามือพักผ่อนคลาย หากมีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกกับลมหายใจความรู้สึกแล้วก็ร่างกายของเราซึ่งเป็นองค์ประกอบสามส่วนหลักของชีวิตเราเนาะก็แปลว่าเราทำได้จังหวะเหมาะสมหากไม่ก็จัดปรับนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกหายใจด้วยทรวงอกเนาะฝ่ามือทั้งสองข้างวาง นิ้วกลางชนกัน ค่ะโอเคไหมคะ ฮัลโหลค่ะ นิ้วกลางชนกัน และลองทำความรู้สึกว่ากระดูกสันหลังถูกดึงขึ้นมา ไหล่ผายอกเปิดด้วยความผ่อนคลายนะคะ จะรู้สึกว่านิ้วกลางที่ชนกันเหมือนเปิดแยกออกอาจจะไม่ได้เป็นภาพชัดเจนแต่เรารู้สึกได้เนาะว่ามีการเคลื่อนออกใช่ไหมคะอ่าอันนี้เป็นการหายใจด้วยทรวงอกนะ ทำอย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องบังคับเพื่อให้เกิดรูปธรรมชัดเจนแต่เรารู้สึกได้ก็พอแล้วนะคะค่ะลองดูนะ กระดูกสันหลังถูกดึงขึ้นไหล่ผายอกเปิด ออกก็ผ่อนคลายรู้สึกได้ถึงมือนิ้วที่เคลื่อนใกล้กัน ทำอีกสามรอบนะคะ นุ่มนวลเนาะอ่อนโยนกับลมหายใจร่างกายและความรู้สึกของตัวเอง ดีมากเลยค่ะ จากนั้นค่อยๆผ่อนคลายพักมือของเรา ถ้าเราจับความรู้สึกได้ชัดแล้ว ในรอบถัดไปเราจะใช้ฝ่ามือช่วยหรือไม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองเลือกดู แต่เราจะใส่ใจกับลมหายใจเข้าที่เข้าจนสุดแล้วเช่นเดิม จะมีช่วงหยุดที่ชัดเจนมากก่อนที่เราจะหายใจออก รับรู้ความรู้สึกในช่วงหยุดนั้นด้วยนะ ซึ่งจริงๆในช่วงหยุดของลมหายใจเป็นช่วงที่สำคัญมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราปฏิบัติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะ จะวางฝ่ามือหรือไม่ก็ได้ค่ะ ค่ะ กระดูกสันหลังถูกดึงขึ้นนุ่มนะคะ ไหล่ผายอกเปิดหายใจเข้า รับรู้ช่วงหยุดของลมหายใจ เมื่ออยากหายใจออกก็ผ่อนคลาย หายใจออกเป็นธรรมชาติ ลองทำต่อเนื่องด้วยตัวเราอีกสามรอบนะคะ ดีมากเลย ชวนทำต่ออีกสามรอบลองจัดปรับให้ลงตัวมากขึ้นนะคะ ดีมากเลยค่ะ จากนั้นผ่อนคลายเนาะ รับรู้ความรู้สึกในใจเรานะคะ เมื่อได้มาอยู่กับตัวเราอย่างชัดเจน แล้วก็อยู่กับลมหายใจ ที่สำคัญกับชีวิตของเราด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวลแนวโน้ม ร่างกายจิตใจลมหายใจสัมพันธ์กัน ลมหายใจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายกับจิตใจใช่ไหมคะ เราพบว่าเมื่อเราหายใจใส่ใจอยู่กับลมหายใจของเรา ความคิดไม่เกิด อารมณ์ความรู้สึกไม่เกิดใช่ไหมคะ เนาะเราไม่สามารถเอามือไปหยุดความคิดหรือว่าหยุดความรู้สึกของเราได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ร่างกายของเราปรับเปลี่ยนให้เกิดลมหายใจที่นุ่มนวลมั่นคงขึ้น เรารู้สึกได้ว่าจิตใจเรามีความตั้งมั่นมากขึ้นเนาะ ดังนั้นเราสามารถใช้ลมหายใจ เป็นสะพานเชื่อมสู่จิตเราให้มีความตั้งมั่นได้เนาะในชีวิตประจำวันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความคิดที่หยุดยั้งไม่ได้ ก็สามารถใช้ลมหายใจได้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ลมหายใจหยุดเป็นช่วงสำคัญ ปกติเวลาที่กายนิ่ง ลมหายใจยังเกิด บางครั้งจิตเราก็ยังไม่ค่อยนิ่ง แต่เวลาที่กายนิ่ง ลมหายใจนิ่ง แนวโน้มแล้วใจเราก็จะนิ่งด้วย สามส่วนนี้จะนิ่งพร้อมกัน เนาะถ้าเราไปรับรู้ได้ชัดเจนและละเอียดขึ้น จิตเราก็จะมีความตั้งมั่น แล้วก็นิ่งมากขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเราจะฝึกนะคะ เอาสองอย่างมารวมกัน เราจะหายใจด้วยท้องด้วย แล้วก็อกด้วย เนาะ ค่ะ จะใช้ฝ่ามือวางที่หน้าท้องมือหนึ่งก็ได้ ที่ทรวงอกมือหนึ่งก็ได้ หรือว่าถ้าเรารับรู้ได้ชัดก็ไม่ต้องเนาะ ค่ะ ที่สำคัญคือความผ่อนคลายแล้วทำให้พอดี ค่ะกระดูกสันหลังของเราถูกดึงขึ้นไปนุ่มๆนะคะสู่เพดานไม่เกร็งผายไหล่และผ่อนคลาย เมื่อพร้อมแล้วหายใจเข้าท้องพองอกขยาย มีช่วงหยุด เมื่ออยากหายใจออกผ่อนคลายหายใจออกเป็นธรรมชาติ มีช่วงหยุด เคลื่อนตามจังหวะลมหายใจของเราให้อ่อนโยนและผ่อนคลายที่สุด ต่อเนื่องอีกสามรอบลมหายใจให้คุ้นเคยลงตัวมากยิ่งขึ้น ค่ะจากนั้นค่อยๆผ่อนคลายนะ รับรู้นะคะความรู้สึกที่เกิดในใจ ลมหายใจตอนนี้หากยังมีความนุ่มนวลสม่ำเสมอ แต่ว่าในสิ่งที่เราทำนั้น ลงตัวเหมาะเจาะสำหรับเรานะคะหากไม่ก็ต้องค่อยๆฝึกแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เราคุ้นจนมีความชำนาญที่จะได้ประโยชน์เต็มจากการหายใจของเรานะ ค่ะก็มีหายใจหลายๆแบบที่เราฝึกมาดังนั้นเราถนัดแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นในเบื้องต้นสำหรับชีวิตเราก่อนได้จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราฝึกลมหายใจอีกแบบหนึ่งนะคะอาจจะไม่ต้องทราบชื่อก็ได้เราจะหายใจเข้าทีละรูจมูกแล้วก็ออกอีกทีและรูจมูกนะลองดูก่อนนะคะ ใช้นิ้วใช้นิ้วหัวแม่มือปิดที่จมูกขวา ใช้ทุกท่านใช้ใช้แล้วใช้มือขวาของเรานะคะ ใช้มือขวา นิ้วหัวแม่มือปิดที่จมูกขวานะ ดีค่ะ หายใจเข้ารูจมูกซ้าย หายใจออกเอานิ้วนางมาแตะนะคะหายใจออกรูจมูกขวา ค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวคลายออกมาก่อนนะ เวลาเข้าซ้ายนิ้วหัวแม่มือแตะจมูกขวา เวลาหายใจออกนิ้วกลางแตะที่จมูกซ้ายแล้วหายใจออกรูจมูกขวาโอเคไหมคะ ค่ะ แต่นิ้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนคลายตัวด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วลองนะคะ ค่ะ เข้าซ้าย ออกขวา เข้าซ้าย ออกขวา ทำอีกสามรอบ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองฝึก เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนข้างที่เราจะเข้าเนาะ รอบนี้เราจะหายใจเข้าขวาและออกซ้ายค่ะ ดังนั้นเราก็จะเริ่มจากนิ้วนางที่มาแตะ แตะเบาๆก็พอที่บริเวณ ปีกจมูก เราก็จะรู้สึกว่าลมไม่เข้าแล้วเนาะ ไม่ต้องกดจนรู้สึกว่าไม่สบายนะคะ ค่ะ นิ้วนางแตะไว้ที่จมูกขวา ดีค่ะ หายใจเข้า ขวา ออกซ้าย เข้าขวา ออกซ้าย อีกสามรอบด้วยความอ่อนโยนและนุ่มนวล ค่ะแล้วก็ค่อยๆผ่อนคลาย เริ่มคุ้นเคยมากขึ้นเนาะ ปกติลมหายใจหนึ่งรอบของเราจะเข้าสองรูจมูก แล้วก็ออกสองรูจมูก แต่นี้เมื่อเราเข้าทีละรูจมูก ดังนั้นมันเหมือนกับว่าเข้าสองออกสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะหายใจแบบเป็นธรรมชาติ ดังนั้นก็จะเข้าซ้าย ออกขวา เข้าขวา ออกซ้าย เข้าซ้าย ลองทำต่อเนื่องด้วยตัวเราอีกสามรอบลมหายใจนะ ด้วยความผ่อนคลาย ลมหายใจนุ่มนวล ค่ะท่านใดที่ครบก็พักได้เนาะแล้วก็รับรู้นะคะ สำคัญก็คือจิตใจของเราตอนนี้รู้สึกยังไง ลมหายใจสัมพันธ์กับความรู้สึกในใจเนาะ ร่างกายก็สบายๆใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแลด้วยวิธีไหนก็ได้แต่ถ้าเพื่อความสมดุลเราก็ดูแลทั้งสองข้างคือเข้าซ้ายออกขวา เข้าขวาออกซ้ายอย่างนี้นับเป็นหนึ่งรอบนะคะก็สามารถนำไปฝึกได้เนาะอะไรก็ได้ที่ดีกับเรานะคะ ค่ะ ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ